อ่ะ มา วันนี้นะครับเรามาอยู่กับแบบ SCP-3008 กัน นะฮะก็ไอ้แมปนี้ผมเล่นบ่อยแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะเล่นแมปอะไรก็มาเล่นแมปนี้แล้วกัน นะ SCP-3008 นะผม ก็น่าจะมีหลายคนรู้จักเลยเนาะ มันก็เป็นแมปที่ค่อนข้างจะ พูดไงเดี๋ยวค่อนข้างก็มีคนเล่นอยู่นะ ก็มีคนเล่นอยู่นะฮะ โอ้ยอย่าปิงอย่าปิงขอร้อง เดี๋ยวนะมันดู ขอปรับภาพแป๊บหนึ่ง ได้แล้วมั้ง มันยังดูกระตุกว่ะ อ่ะวันนี้ก็ได้วะ ภาพจอกๆหน่อย ก็แบบนี้เป็นแมปที่แบบว่าต้องเอาตัวรอดจากแบบว่า SCP-3008 ใช่ไหมมันเป็น ห้างสรรพสินค้าที่แบบโคตรจะใหญ่ มันเป็นห้างที่โคตรใหญ่เลยเว้ย กว่าจะเจอทางตันนี่แบบ โอ้เชิดแล้วนี่อะไรเนี่ย มาใครวะเนี่ยอ่ะ ก็เราต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือพวก SCP-3008 เนี่ย ผมจะบอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ มันจะแบบว่าฆ่าเราแน่นอน ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะ ถ้าเป็นตอนกลางวัน มันจะยืน มันเดินโง่ๆอย่างนั้นเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็ต้องหาอาหารด้วยนะครับ มันมีค่าแบบว่าเลือด พลังงาน แล้วก็ ค่าความหิวนะฮะ แต่ละอาหารมันก็ให้ไม่เท่ากันเนาะ โคคาโคลามา โคคาโคลา นี่มีอะไร เดี๋ยวนะมันเปิดกระเป๋าไงวะ มันเปิดกระเป๋าตรงไหนเหรอ ทุกคน มันเปิดกระเป๋าตรงไหนวะ อ๋อกด G กด G โอ้ มีอยู่แค่นี้เอง ไปหาต่อดีรออะไรอะ ตรงนี้อะ ตรงนี้มีไหมน่าจะไม่มีแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่น่าจอผมมืดจังว้าย โอเคมา ผมยังไม่ทันสร้างบ้านเลยเดี๋ยว ดิ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็มีหลายคนที่เล่นนะฮะ ก็คือมีหลายผู้เล่นนั่นแหละ โอ้โห นี่ผมอยู่สุดขอบแมปเลยเนี่ย สุดขอบแมปนี่ก็คือจะมีกำแพงแบบ สุดลูกหูลูกตาเลย คือมองขึ้นไปข้างบนอะนะฮะ โอเค โอ้ น่ากลัว เดี๋ยวเราปรับภาพสิดิ พอไหวปะ ก็พอไหวอยู่เนาะ อาจจะดูกระตุกเล็กน้อยก็ทนๆหน่อยนะครับ คอมผมไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้ ผมต้องหาอะไรมาสร้างบ้านแล้ว เดี๋ยวนะ มันปล่อยไง อ๋อ โอเค เข้าใจละ แล้วก็ F คือโยน อ่ะ โยน โอเค แล้วก็ R คืออะไร R คือหมุนใช่ไหม R คือหมุนนะครับ แล้วมันเปลี่ยนได้นี่ไง X เนี่ย X เนี่ย Control Shift R ไม่ใช่ดิ มันไอ้นี่ไงวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะเฮ้ย เนี่ยจะเปลี่ยนมุมแบบว่าเป็นแนวตั้งเป็น เดี๋ยวนะ ไม่เอานะ bro ไม่เอานะ bro โอเค รู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้ เอาวางไปก่อนแล้วกัน ผมอยู่ที่สูงๆก่อนเลยแล้วกัน ฮะ นะ โอ้ย อย่าตก อย่าตก เดี๋ยวนะ เอา อันนี้ขึ้นมา แล้วก็นี่วางไว้นี่ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ต่อครับ ต่อไป โอ้ แต่มืดว่ะ มองไม่เห็นอะ โอ้ย เอาไฟก่อนก็ได้วะ เฮ้ย ไฟ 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 ไม่ติด เอ้ย อยู่นี่ โอเค ได้ละ นะ นี่ ไฟ เราได้ไฟนะ ฮู้ เฮ้ย อ่ะ ตั้งไว้ตรงนั้น อ่ะ เราจะไปไงวะเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ มา ฮู้จั่ว ไงล่ะ ไม่เงี้ยผม แล้วก็มุน แล้วก็มุนนะ แล้วก็เอามาบังตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ ไม่ให้มัน อ้า ไม่นะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนผมเห็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะ หรือผมคิดไปเอง มันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย คิดไปเองเหรอเนาะ คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากคืนนี้ให้ได้นะฮะ นะ ทุกคนคิดว่ามันน่าเบื่อไหมมันอยู่ข้างบนนะเอ้ย มันน่าเบื่อเว้ย เอ้ย มันก็แค่ SCP อะ มันจะไปมีอะไรน่ากลัวล่ะ จริงไหมล่ะทุกคน ตรงนี้มีอาหารนะฮะ เสร็จละ ตรงนี้ อันนี้ให้ค่าอาหารดีอยู่นะ มันคืออะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้ละ กระเป๋ายังเหลืออยู่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ สนุก มันคือสนุก มีกล่องปฐมพยาบาลด้วยนะ แต่ว่าผมยังหาไม่เจอนะ โอ้ย เฮ้ย นี่คืออะไร ใครมันเอามาวางไว้วะ อันนี้ซ่อมใช่ไหม ซ่อม เอาน้ำไว้น้ำ เอ้ย เราต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับกล่องปฐมพยาบาลด้วยนะ กล่องปฐมพยาบาลแน่นอนว่ามันต้องชุบชีวิต ไม่ใช่ชุบชีวิตดิ เขาเรียกว่าฮิวอ่ะ นะ มันฮิวเราได้นะ โอ้ย ใครมันเอา มันไม่ใช่กับดักใช่ไหม หยอกมันไม่มีแบบว่าผู้เล่นไปเป็น SCP นะฮะ แต่ก็ขอบใจแล้ว ก็ไม่ได้ใครมาวางวะ โอ้ยเต็มแล้วโอ้บ้าจริง เดี๋ยวนะผมไม่อยากได้อันนี้ก็ทิ้งไปอ่ะ อันนี้ให้ค่าโอ้ให้ค่าความหิวเยอะอยู่ โอ้ย โอ้โหผมไม่รู้ผมจะตอบอะไรดีเลยวะ ให้ค่า energy อันนี้กินไปนะ แล้วก็เอาอันนี้มาแทนผมอยากได้อันนี้นะ อ่ะไปต่ออุ้ย เห็นโถส้วมแล้วนึกถึง Skibidi Dop เลยอะ ไอในคลิป TikTok อะ คือบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะ ให้มันโยนไงนะ F ใช่ปะ ปึ้ง บ้าจังอะโอ้ย มีพิซซ่าเอ้ยไม่ใช่พิซซ่า มันคือเอ้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคืออาหารใช่ไหม กินได้ใช่ไหมเนี่ย มันกินไม่ได้เหรอ ตามจริง มันกินไม่ได้เหรอ ปึ๊บเอ้ยผมไม่เจออะไรเลยวะโอ้ โอเคตกใจ ช้าละช้าละของเต็มอีก โอ้คุกกี้ออกไปคุกกี้มันให้ค่าไอ้นี่น้อยอะ อ่ะเก็บกล่องไปโรงพยาบาลมา แล้วก็ ไปไหนต่อดีทุกคน หาคนดิ แบบนี้มีคนเยอะนะเนี่ยดูเยอะปะ ทุกคนดู มีเป็นสิบอ่ะมีเป็นสิบ นี่คืออะไรมันคือตะกร้าอะไรสักอย่าง ผมจะหาคนนะ แล้วก็มัน วิดวิวนี่วิดวิว วิดวิววิดวิว โอเคเราสร้างบ้านยังไงดีทุกคน ผมอยากไปโซนที่มันเป็นไม้อะไม้เนี่ยคือแบบสร้างง่ายสุดละ นะฮะ มันอยู่ไหนอะทุกคน เอ้ย แม่ ว่าจะหลบพ้นเหรอหุย สวัสดีครับ มันผลักได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าต้องเป็นกลางคืนนะ ใช่ไหมอะน่าจะได้แหละนะ มา โอ้โหใครมันสร้างไว้วะ เฮ้ยใครมันสร้างไว้อะ ฮัลโหลใครมันสร้างไว้ครับเนี่ยอ๋อคุณไม่เนี่ย โอ้ว้าว damn bro damn damn จริงๆเลย รู้สึกกระตุกน้อยลง อึ๊บ ขึ้นไม่ได้ อ้าว นี่ถ้าตกรู้สึกว่าเลือดก็จะลดนะ ก็ต้องขอบคุณคนที่มันสร้างตรงนี้นะฮะนี่ แต่ผมจะขึ้นไปไงอ่ะ โอเค ขึ้นมาได้แล้ว ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรเลย นะฮะ แต่ก็ถือว่าพออยู่ได้แล้วกัน เราก็วางอาหารไว้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ค่าความหิวผมลด ผมต้องกินแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ วางไว้สักส่วนหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็โคคาโคล่านะฮะ แล้วก็ไอศกรีม โอเค อันนี้ได้แล้วกัน โอเค ไปอะ ต้องเก็บของ ต้องฟาร์ม อาหารนะฮะ ลงทางไหนวะทีนี้ มา let's go baby let's go baby lady ลองไปทางไหนต่อ นี่น้ำ น้ำ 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 ต้องคอยเก็บเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า คนมันอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ผมเปียวปากนะ ไม่ใช่คนอื่น น้ำอีกแล้ว กดผิด น้ำอีกแล้วอะ น้ำมี3อ๋อ ตรงนี้เป็นโซน โอ้ น้ำเล็กเล่น มันก็จะมีแบบว่า มัสคอตอะไรนะ มัสคอตอะไรของทางผู้พัฒนาเกมนะ นี่ อ๋อ คือไม่ได้ ไอตัวเนี้ย โอ้ เก็บไว้ก็ได้วะ <laughs> ไอตัวนี้เนี่ย มัน ผมรู้จักนะ นี่ มันก็คือตัวในเกมนี้เนี่ยแหละ นะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันต้องลงมอดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่แน่ใจ นะฮะ เอ้ย ว่าแต่คนอยู่ไหนหมดอะ คนอะ คนอะครับ คนอะ เอ๊ะ เอ้ย ตรงนั้นเป็นโซนไม้ อ่ะ เสร็จละ มันต้องมีคนบ้างดิ ใช่ป่ะ มันมีคนบ้างแหละ เชื่อ ตรงนี้มีบ้าน อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย บ้านยังเฟี้ยวจังวะ เฮ้ย มัน แล้วพวกนั้นมันทะลุมาไม่ได้ยังไงเนี่ย ว้าว ไม่เลว แต่แสบตาไปหน่อย มันปิดไฟไง ปิดไฟ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน มันแสบตา นี่ก็ปิดไปด้วยไป โอ้ย ขึ้นมาชั้นบน ก็มีเตียงนอน3เตียง โอ้โห ใครมันทำวะ และเก้าอี้มันเรืองแสงหรืออะไร โอ้โห นี่เรียกได้ว่ามันเป็นบ้านได้เลยเนี่ย แล้วไม่มีใครอยู่ด้วยไงก็เสร็จอยู่แล้ว นะฮะ มันสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะ อะไรนะ เขาเรียกว่านะ save นะฮะ มัน save ได้ มัน save ไง แป๊บหนึ่ง อันนี้ใช่ป่ะ waypoint นะฮะ อ่ะ เป็นรูปบ้านนะฮะ แล้วก็เขียนว่า home one นะฮะ hide waypoint name hide โอเค อันนี้น่าจะได้ละ นี่ครับมันก็จะมาไว้นะว่า บ้านเราอยู่ตรงนี้เนี่ย home one นะฮะไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนนะฮะมันก็จะ แบบว่าเป็นจุด mark ไว้เนี่ยเห็นไหม เป็นรอยเมตรก็ยังได้ <laughs> มาทางนี้เราเจออะไรอะอะไรไม่ใครทำอะไร อันนี้กูต้องเรียกว่าอะไรดีไหมเนี่ย อ๋อ เอ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ เฮ้ยคน เอาสวัสดีครับคุณอเล็ก เอาคุณ ฮัลโหล ฮัลโหล เราเจอคุณอะไรครับ เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้วแล้วคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหนครับเนี่ย จะอาศัยอยู่ที่นี่เหรอเฮ้ยแล้วผมลืมไปว่าผมเอาอาหารไปไว้ที่นู่นนี่ว่า <gasps> ทุกคนผมลืมอาหาร if I L ไง if I L โอ้ยปิง if I L ลืม อยู่ไหนอะโอ้อยู่นู่นจะทันไหมวะ ถ้าไม่ทันเราก็ ต้องอาศัยอยู่ที่นู่นก่อนนะฮะคืนนี้ เร็วรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลย ดันลืมอาหารไว้ซะได้ ไม่ใช่ลืมหรอกเราตั้งใจไว้ นึกว่าจะไม่เจออะไรนึกว่าจะแบบว่าแค่ไปหาอาหารแค่นั้นนะ อุ้ยนั่นไงพูดไปทางคำเลย แหม ต้องอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนซะแล้ว ต้องอาศัยอยู่ที่นี่แล้วเอ้าคือไม่ได้ทำไงอะ เอ้ยโถส้วม ออกมาดิ นี่ <laughs> ไงล่ะ โคตรเฟี้ยวโคตรโคตรโก้โคตรเท่ นี่อาหารอยู่นี่หมดเลย นะตอนนี้รู้สึกว่าจะหิวนะตัวละคร อ่ะเราก็ไหนๆก็มาแล้วก็บันทึกเป็น home 2เลยแล้วกันนะ อ่ะ home 2ครับ create waypoint โอเค นี่ตัวละครหิวอ่ะ ผมก็ยังผิวปากนะ <laughs> กิน consume โอเค energy หมดก็ กินน้ำไปอ่ะ โอ้ มี SCP ไหมเอ่ยทำไมแถวนี้ไม่มี SCP เลย ผมยังไม่เห็น SCP เลยเนี่ย ดูเป็นตอนกลางวัน ไหนดูซิ อยู่ไหนกันนะ อาชืบอย่าตกก็พอแล้วเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหวิ่งมางี้ วิ่งมางี้ วิ่งมางี้มันอยู่ไหน อยู่ไหนอะ โอ้โห วิ่งมาซะน่ากลัวเลยทุกคน อยู่ไหนอะทุกคน โอ้ยกลัวตก มาจืบไม่มีหายไปแล้ว เดี๋ยวมันก็อยู่ใต้นี้แหละ เฮ้ย คงไม่เป็นไรหรอกเนาะตรงนี้โอ้ตรงนี้ดูได้นะ เฮ้ย นั่นไงใช่ป่าวะเฮ้ยมันติดเหรอเฮ้ยมันติดเหรอทุกคน อะไรวะเนี่ย บ้าบอ บ้าบอบ้าไปแล้ว โอ้โห อุ้ยไม่ติดดีกว่าสวัสดีครับพี่ พี่ครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า <laughs> เสียง พี่ครับ พี่สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างพี่เหงาไหมพี่ เหงามากเลยพี่ผมคุยคนเดียวเนี่ย เหงามากเลยให้ตายเถอะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปเลยอ่ะมีอีกไหมเนี่ยฮะ ไม่มีแล้วเนาะเอาตัวเดียวก็พอละ ตัวเดียวนี้ก็แย่นะ โอ้พี่มานี่ดิ พี่อยู่ไหน เอออย่าตกอย่าตก ตรงนี้มาได้ ถ้าเราลงไปตรงเนี้ยเจออะไรปะ โอ้ปึ๊บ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  ไปเจอ Oh my god เสียงอะไรวะ Oh my god อ้าว <laughs> ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย แบตโอ้ยแบบแทนเลยผลผมลืมดูอ่ะขอโทษด้วยนะครับทุกคน ขอดูแป๊บนึงแบตเหลือเท่าไหร่ เอ้าดูไม่ได้ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือ6ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆผมลืมดูแบตขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวนะขอขึ้นนะ ขอ safe zone ก่อน ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะระหว่างนี้ก็ดูไททันไปก่อนแล้วกัน นี่ผมนำเสนอเลยนะทุกคนเห็นปะ เห็นบอกว่าทุกคน เห็นไททันกันใช่ไหมดูไททันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนึง เดี๋ยวผมชาร์จแบบนึง ไอ้ตายเออโอ้ย โอ้ยอุ๊ยโอเคเดี๋ยวนะ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ปั๊บโอเคชาร์จเรียบร้อยอ่ะครับ โอ้ยลืมเปลี่ยนแล้วใช่ปะ <laughs> เมื่อกี้ก็ผมตั้งใจเอาไททันมานะ แปลกแปลกมากแปลกคนนะฮะ มาต่อดีกว่ายังไม่จบยังไม่จบ มึงไปไหนกันนะ มันหายไปแล้วทุกคน มันหายไปแล้ว มันหายไปไหน มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว เอ้ามันหายจริงเนี่ย อ้าว เอ้าเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้อ่ะตรงเนี้ย ใช่ปะ เฮ้ย พระเจ้าว่าแต่ตรงบ้านเราตรงนั้นนะยังมีใครอยู่ปะ โอ้ไปคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ อาหารก็ไว้บนนั้นแหละเผื่อนะเผื่อตาย แล้วแบบว่ามาเกิดใกล้ๆบ้านตรงเนี้ยนะฮะ โอเคลองไปบ้านตรงนู้นนะว่ามีคนอยู่หรือเปล่า โอ้มีหรือเปล่าเนี่ยไม่มีเลยเหรอ โลมีใครอยู่ไหมครับ บ้าบอ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วโอ้ยโอ้โห โอ้ยรอดตายพระสงฆ์เลย รอดตายอ่ะโอ้โหเราอยู่มาได้2คืนแล้วเนาะอ่ะ2หรือ3เนี่ย2เนี่ย2นะฮะ อ่ะคลิปนี้ผม ก็ไม่ได้อยากมีอะไรมากนะฮะอ่ะ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะไม่ได้เอาอะไรหนักครับคลิปนี้แค่เทสเฉยๆเหมือนเดิมนะฮะ นะก็โอเคเดี๋ยวนะ มันเต้นได้ใช่ไหมขอเต้นจบคลิปแป๊บนึง ไอ้มันเต้นอ่ะให้มันเต้นนะโย ให้มันเต้นนะ bro ให้มันเต้นสิ นี่ฮะอีโม แล้วก็ ใช้ท่านี้ไป เฮ้ย เมาส์อ่ะ อ่ะ นะก็ จบด้วยภาพ มาถอดผมเต้นแล้วกันนะ น้องลาฟาเราน้องแอลเรานะฮะ อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่นะก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับกระดิ่งนะฮะ ไว้เจอกันครับทุกคนไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันครับว่างๆก็อาจจะลงคลิปอีกครับเจอกัน